เรียนท่านผู้บริหารคณะครูและสวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมอยู่ทางข่าวเช้าอนุบาลนะคะ วันนี้นะคะคุณครูกัญจนพรยอดมุนีนะคะรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะคะที่ได้มีโอกาส เป็นผู้เริ่ม ต้นนำคุณครูทั้ง 5 ท่านนะคะที่จะเกษียณอายุในราชการในวันนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นวันสุดท้ายในชีวิตราชการณโรงเรียนอนุบาลสงขลาของคุณครูทั้ง 5 ท่านนะคะวันนี้คุณครูทั้ง 5 ท่านก็จะนำความรู้สึกนะคะที่อยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะ พูดในความรู้สึกวันนี้นะคะให้กับคุณครูแล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะได้รับชมพร้อมๆกันตอนนี้ก็เรียนเชิญพบกับคุณครูทั้ง 5 ท่านค่ะ
สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้คุณครูทั้ง 5 ท่าน ซึ่งเป็นครูที่ต้องเกษียณอายุราชการนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว คุณครูทั้ง 5 ท่านนะคะ ก็มีคุณครูสาครทองมาก คุณครูสุนันท์พิทักษ์วงศ์คุณครูเย็นใจจันทระ คุณครูอารีบรรจงรัตน์และคุณครูเตือนใจหนูแก้วนะคะ วันนี้คุณครูทั้ง 5 ท่านจะมีอะไรมาฝากกับนักเรียนนะคะ เป็นวันสุดท้ายของอาชีพข้าราชการครูนะคะ เริ่มที่คุณครูสุนันท์นะคะ เชิญครูสุนันท์ค่ะ ฝากอะไรกับเด็กๆนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน ท่านผอ.ท่านรอง และบุคลากรทุกท่าน รวมทั้งนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูสุนันท์พิทักษ์วงศ์ค่ะ คุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลสงขลานี้มา 16 ปีนะคะ คุณครูสอนอยู่สายชั้นประถมวัยนะคะ ปีนี้ประจำชั้นอยู่ชั้นอนุบาล 2/4 ค่ะ สอนนักเรียน มา 16 รุ่นแล้วนะคะ เพื่อจะให้นักเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียนและเป็นประชากรที่ดีของประเทศนะคะ ต่อไปเราก็จะได้ร่วมกันพัฒนาประเทศของเราให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะคะ ในวาระที่คุณครูจากไปใน เกษียณอายุราชการนี้ คุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุข ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาในทุกๆเรื่องนะคะ ขอบคุณค่ะ รักนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอเชิญครูเย็นใจค่ะ
เอาต่อเลยเหรอคะ
ค่ะได้ค่ะ
คุณครูเย็นใจนะคะ สวัสดีค่ะ <coughs> ถ้ารักคุณครูเย็นใจ ต้องเป็นเด็กดีนะคะ มีความขยัน มีความรับผิดชอบ ทำให้ตัวเองมีคุณค่า ครูจะคอยชื่นชม
ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
นะคะคุณครูเย็นใจนะคะท่านมีความรักและห่วงใยนักเรียนมากนะคะท่านเนี่ยตื้นตันใจมากที่ท่านได้มาเป็นคุณครูที่นี่ท่านมีความหวังดีกับลูกนะคะจนท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดคำพูดนั้นออกมาได้นะคะคุณครูทุกท่านค่ะหวังดีกับนักเรียนทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูก็ให้คุณครูอารีพูดความในใจนะคะของคุณครูที่มีต่อนักเรียนต่อนะคะเชิญครูอารีค่ะ
เรียนท่านผู้บริหาร คุณครู ทุกท่าน ตลอดถึงนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ คุณครูอารีบรรจงรัตน์ สอนอยู่สายชั้นป.5 ซึ่ง ทำการสอนที่นี่มาประมาณ 18 ปีนะคะ คุณครูไม่ใช่ครูที่ดีนัก นะคะแต่คุณครูก็พยายามปฏิบัติหน้าที่ของคุณครูอย่างดีที่สุด เพื่อลูกศิษย์ของคุณครู ในโอกาสที่คุณครูเกษียณอายุราชการ นะถึงแม้ว่า คุณครูไม่ได้อยู่ในหน้าที่ระบบราชการ แต่ในหน้าที่ของ จิตวิญญาณความเป็นครูของครู ครูยังห่วงหาอาทรนักเรียนทุกคน นะคะ นักเรียนเปรียบเสมือนลูก นะพ่อแม่ ไม่อาจตัดขาดจากความเป็นลูกได้ คุณครูก็เหมือนกัน ไม่อาจตัดขาดจากความเป็นครูกับลูกศิษย์ได้ ลูกศิษย์อาจจะคิดถึงครูหรือไม่คิดถึงครู แต่ในความรู้สึกของคุณครู คุณครูรักนักเรียนทุกคนค่ะ ที่พูดนะคะ บางครั้งทำให้หลายคนไม่พอใจลูก ไม่สบอารมณ์ แต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่คุณครูพูดจากความหวังดี อยากให้ลูกของครูทุกคนเป็นคนดี และก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ลูกเป็นอยู่นะคะ ในโอกาสโดยเฉพาะป.5 ป.6 ลูกโอกาสที่ลูกจะไปเรียนต่อ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ลูกทุกคนได้ประสบความสำเร็จ ได้โรงเรียนนะคะ ที่จะเรียนต่อ หรือได้ทำในสิ่งที่ลูกรักให้สำเร็จนะคะ อนาคตของลูกทุกคนนะคะ ครูขอฝากความหวังว่าลูกทุกคนเป็นอนาคตของประเทศชาติ ขอให้ลูกประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณคุณครูอาลีมากนะคะ ต่อไปขอคุณครูสาครค่ะ
ขอบคุณค่ะ กราบเรียนท่านผู้อำนวยการนะคะ ท่านรองผู้อำนวยการคณะครู ที่รักทุกคนและที่รักยิ่งที่สุดเด็กๆนักเรียนที่รักยิ่งทุกคนเลยค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการที่คุณครูจะมาปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้สอนที่ตรงนี้ที่บ้านหลังที่สองของคุณครูนะคะ ที่โรงเรียนแห่งนี้ คุณครูไม่ได้คิดว่าบ้านตรงนี้ คุณครูคิดว่าบ้านตรงนี้เป็นบ้านที่สำคัญยิ่งสำหรับคุณครู คุณครูมีลูกๆอยู่ 2,000 3,000 กว่าคนเนี่ยมีทุกๆปีอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พ่อคุณครูทุกท่านเปรียบเสมือนพ่อแม่นะคะ เปรียบเสมือนพ่อแม่ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ทุกคนหวังดีกับลูกทุกคน รวมทั้งคุณครูด้วย รวมทั้งคุณครูด้วย เพราะฉะนั้นพยายามสั่งสอน อบรมบ่มนิสัย ทั้งอบ ทั้งรม ทั้งบ่ม นิสัยความรู้ ให้กับเด็กๆทุกคนเสมอมาด้วยความเต็มใจยิ่งและเสมอภาคทุกคน คุณครูเน้นคำว่าเต็มใจยิ่งและเสมอภาคทุกคน เพราะฉะนั้นผลผลิตออกมาก็เป็นที่ชื่นใจนะคะ เป็นที่ชื่นใจในโอกาสวันสุดท้ายของการปฏิบัติหน้าที่ราชการนะคะ ทุกคนจะต้องมีวันสุดท้ายก็คือเมื่ออายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ก็คือจะต้องปลดเกษียณพูดภาษาชาวบ้านว่าปลดเกษียณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณครูหวังกับเด็กๆ คุณครูอยากให้เด็กๆทุกคน ตั้งใจศึกษาความรู้ โอกาสนี้โอกาสการเป็นนักเรียนได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น นะคะเขาจะกำหนดว่าป .1 ถึงป .6 กี่ปีม .1 ม .2 ม .3 เขากำหนดไว้แล้วเพราะฉะนั้นช่วงเวลาหน้าที่ของเราที่เราทำอยู่ขณะนี้เราทำให้ดีที่สุดเหมือนน้องๆเด็กๆทุกคนในขณะนี้ป .1 ถึงป .6 เรียนหนังสือระดับชั้นของตัวเองเพราะฉะนั้นทำความรู้ ทำยังไงให้ตัวเองมีความรู้มากที่สุดในระดับชั้นหรือสูงขึ้นไปและเป็นเด็กดีด้วย นะคะถ้าเราเป็นเด็กดีเราเป็นคนที่มีวินัยในตนเองมีความรู้ความสามารถรู้จักแบ่งเวลารู้จักกาลเทศะทุกอย่างจะดีหมด สรุปยอดรวมๆคือนักเรียนต้องมีวินัยในตนเอง วินัยในการกินวินัยในการเดินวินัยในการนั่งวินัยในการนอนวินัยในการเรียนหนังสือทุกคนมีวินัยคุณครูไม่ห่วงเลยถ้าทุกคนมีวินัยเพราะบ้านหลังนี้เรามีพ่อมีแม่ที่เยี่ยมเปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมจริยธรรมและความรู้ทั้งหมดรวมทั้งครูที่รวมๆมาแล้วด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นในเวลานี้คุณครูขออวยพรให้เด็กๆทุกคนโดยเฉพาะพี่ป .6 จงประสบ แต่สิ่งที่ ตัวเองต้องการตัวเองฝันเอาไว้ว่าจบป .6 แล้วน้องจะไปทำอะไรเป็นอาชีพอะไรและรวมถึงน้องๆทุกคนด้วย วันนี้นะคะเป็นวาระสุดท้ายที่คุณครูจะทำตรงนี้จริงคุณครูขอให้โชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอคุณครูเห็นใจนิดนึงรักนะคะรักทุกคนค่ะ
นะคะทีนี้คุณครูเตือนใจนะคะเป็นคนสุดท้ายที่จะต้องพูดนะคะในความรู้สึกคุณครูก็มีความรู้สึกเหมือนกับคุณครูทั้งสี่ท่านจิตวิญญาณความเป็นครูมีแต่ความหวังดีคุณครูขอให้นักเรียนนะคะสร้างความเป็นอัตลักษณ์ของเด็กอนุบาลเหมือนกับอัตลักษณ์ที่เราเขียนเอาไว้นะคะนักเรียนต้องทำให้ได้ smart honest responsible and disciplined นะคะ ทำให้ได้นะคะแล้วลูกก็จะเป็นคนที่น่าภาคภูมิใจและคุณครูก็ภาคภูมิใจในตัวลูกค่ะสวัสดีค่ะ
I'm holding on as time goes by, but I can't let it go.